วันแห่งการขจัดอุปสรรค วันแห่งการรับพรความสำเร็จ วันสำคัญแห่งองค์พระพิฆเนศ วันสังกัสตีจตุรถี เดือนนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบสี่ มิถุนายน และชื่อพระองค์ในดิถีนี้คือ กิษณปิงกาลาสังกัสตีจตุรถี ลูกรักแห่งพระองค์ไม่พลาดที่จะทำบูชาพระพิฆเนศเพื่อแสดงออกถึงความรักและความศรัทธา ร้าน Deva Ladoo จัดชุดไหว้วันสังกัสตีจตุรถี ในโปรสุดพิเศษ ขนมลาดูปัญจเมวาเก้าลูก ปัญจเมวาหมายถึงของแห้งห้าอย่างที่มีคุณประโยชน์ ผ่านการอบความร้อนที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศานาน ยี่สิบ นาที เพื่อสุขอนามัย นำมาคลุกเคล้ากับน้ำซอสสูตรเฉพาะของทางร้าน และปั้นเป็นขนมลาดูอย่างประณีต ออกมาเป็นขนมลาดูปัญจเมวาที่แสนอร่อย สะอาด ถูกสุขอนามัย มีคุณประโยชน์ และขนมลาดูปัญจเมวา ทางพิฆเนศวรเทวาลัย ได้น้อมนำถวายจำนวน หนึ่งร้อยแปด ลูก ในทุกๆรอบของการทำพิธี ในวันสำคัญของพระองค์ และผู้ศรัทธามาร่วมพิธีได้รับประสาทกลับไป ถูกใจติดใจกันมากค่ะ พร้อมกับของไหว้แบบครบสำหรับทำบูชา ข้าวอักชตะในขวดแก้วเก้าสีหนึ่งขวด ธัญพืชมงคลเก้าชนิดหนึ่งขวด กำไลมุกถวายพระองค์หนึ่งเส้น เทียนดอกชบาหนึ่งดอก กำยานกลิ่นธรรมชาติหนึ่งแท่ง ธูปใบหวยรวยทุกงวดหนึ่งแท่ง พระพิฆเนศทองเหลืองหนึ่งองค์ ผ่านพิธีแห่งความเป็นมงคลณพิฆเนศวรเทวาลัยเชียงใหม่ ส่งฟรีทั้งเซ็ตจ่ายเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นไม่มีจ่ายเพิ่มแน่นอนค่ะ สุดคุ้มเพื่อลูกรักขอพรพระพิฆเนศแบบฟินๆ รับพรความสำเร็จแบบจุกๆ ในวันมหามงคลแห่งพระองค์ วันสังกัสตีจตุรถี เสาร์ที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้ สั่งเลยจองไว้ ส่งถึงก่อนไหว้ไม่พลาดแน่นอนค่ะ ร้าน Deva Ladoo สายมูต้องมา สอบถามเกี่ยวกับการบูชา สั่งซื้อขนมและอุปกรณ์บูชา ติดต่อได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะ ขอให้ทุกท่านบูชาพระองค์อย่างมีความสุข กันปฏิปัปป้าโมรยา หนูนา Deva Ladoo สวัสดีค่ะ